นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุญดังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโพติ นั่งสมาธินะ นี่คือวันที่ห้าของการปฏิบัติธรรม ทั้งที่วัดแล้วก็ที่ออนไลน์ด้วยเนาะ เป็นการปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญก็คือการ พัฒนาจิตใจ ที่เรียกว่าภาวนา ภาวนาคือการทำให้เจริญขึ้น ดีขึ้น ร่างกายนี่ถ้ามันเป็นเด็กทารกอยู่ มันยังไม่ได้พัฒนามันอยู่อย่างนั้นก็คงจะยากลำบาก แต่ในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายเขาก็ พัฒนาขึ้นมาพ่อแม่ก็มีหน้าที่ดูแล ให้สิ่งอำนวยความสะดวก เช่นอาหารให้น้ำ ป้อนข้าวป้อนน้ำกัน ร่างกายก็จะพัฒนาของเขาเอง จนว่าเติบใหญ่แข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ หมดภาระของ พ่อแม่ จิตใจนี้ถ้าเราไม่ภาวนามันก็เด็กเหมือนกัน นะมันเด็ก น้อยที่ไม่มีที่พึ่ง เรียกว่าเป็นคนที่ยังไม่มีที่พึ่งพิง นั้นพวกเราเนี่ยก็มาถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง พิงของเรา หาที่อื่นไม่ได้ตลอดชีวิตของเราเนี่ยคือพุทธังธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อเราถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จิตเหล่านั้นก็ มีความทุกข์ได้น้อยลง จากการภาวนา ทำจิตให้ดีขึ้นแล้วก็ เกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้จักอะไรเลย ศึกษาเราเรียนทำการทำงาน บางคนก็อาจจะมีบุญบารมีได้รู้ได้เห็น ธรรมะแต่เด็กๆก็มี พ่อแม่พาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆก็มี แล้วได้ใส่บาตรถ้าตาม ภาคอีสานเนี่ยถ้ามาไปบิณฑบาตเนี่ย ตอนเช้าพ่อแม่ก็จะหุงข้าว เตรียมใส่บาตร ถึงจะหน้าหนาวๆนะ ก็พ่อแม่ใส่บาตรก็จะมีเด็กตัวเล็กๆเด็กผู้ชายผู้หญิง เขาก็จะสอนแหละ พ่อแม่จะสอนให้ไหว้นะของเราก็ไหว้พระไหว้พระ พี่สายสารก็นบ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 มา ให้ไหว้ ก็เป็นการปลูกฝัง ความเคารพคารวะ หรือว่าได้บุญได้กุศลนะนะ ตั้งแต่เด็ก อาตมาก็เคยคิดพิจารณาโอ้พวก ชาวบ้านไม่ได้อยู่ห่างไกล แต่พระท่านก็บิณฑบาตถึง มีโอกาสได้สร้างความดี ขึ้นมา พ่อแม่ก็จะสอนทีละน้อยลูกโตขึ้นมาก็ปลูกฝังศรัทธา เห็นพ่อแม่เคยทำ บางคนก็เข้าวัดแม่เข้าวัดมากมีศรัทธามาก ลูกเติบใหญ่มาแล้วมีกิจการมั่นคงแต่ยังไม่สนใจนะ แต่แม่ก็พยายามปลูกฝัง ในการพาเข้าวัดไปฟังธรรม ต่อมาแล้วสิ้นพ่อสิ้นแม่ไป ลูกก็กลับคิดมาได้ ถึงความรักที่พ่อแม่มีกับเราก็เข้าวัดทำบุญทำกุศลทำอาหารถวายเป็นประจำนี่ก็มี ว่าเข้าถึงพุทธศาสนา การเข้าถึงพุทธศาสนาเนี่ย ในเรื่องของทาน ชาวพุทธของเราประเทศไทยประเทศศรีลังกา ในหลายประเทศมีศรัทธามากในการทำบุญและก็ทำทาน เป็นสิ่งสำคัญเนาะมันต้นไม้น่ะ มี มีทั้งใบมีทั้งเปลือก มีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น ทานนี้แม้ว่าจะอยู่ด้านนอกๆของต้นไม้เป็นสะเก็ดของต้นไม้ก็ตาม แต่ถ้าไม่มีล่ะ ก็จะดูมันแห้งแล้งเหมือนกันนะ จิตใจของคนถ้าไม่มีการบริจาคไม่มีการทำความดี ในเรื่องของทานในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะอยู่กันไม่ได้ เหมือนกันพระพุทธศาสนาก็อยู่ยากลำบาก พระสงฆ์ก็ไม่มีโอกาสที่จะภาวนาแล้ว ต้อง ทำอาชีพและต้องหาเลี้ยงชีวิตก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว นี่ถ้าพวกเรามีศรัทธาเพิ่มขึ้นมาอีกล่ะมีศีล นี่เรานั่งสมาธิตรงนี้ฟังธรรม สงบกายสงบวาจาเราก็มีศีลอยู่ เห็นไหมว่ามีศีลดีอย่างไร ในหน้าร้อนอย่างนี้ ต้นไม้อย่างภูเขา ก็ยังเขียวชอุ่มอยู่เนี่ยก็แสดงว่าพื้นดิน ยังเต็มไปด้วยน้ำที่จะหล่อเลี้ยงต้นไม้ขึ้นมาได้ บางแห่งก็จะผลัดใบไป แล้วต้นไม้ที่ไม่มีใบก็ดูเหี่ยวแห้งละ ไม่สดชื่น ใจของพวกเรานี้มีความปกติอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ ให้เราสังเกต เรานั่งนิ่งๆอย่างนี้ใจปกติยังจะมีคิดนึกปรุงแต่งบ้างก็ตามนะ แต่ว่า ถ้าคิดไปในทางลบ ใจมันจะเหี่ยวแห้งได้ หรือว่าเรากระทำหรือวาจาไป ไม่มีศีล ใจก็ไม่สมดุลละมันก็ต้นไม้ใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมา เมื่อเรารู้แล้วมีสติแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็มีศีลเหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ย มีทั้งทานมีทั้งศีลนะ นี่เรากำลังจะทำสติสมาธิให้สมบูรณ์ เข้าไปสู่ ส่วนที่ลึกของต้นไม้ละ เปลือกไม้นี่ก็อยู่ในระดับ ของศีลธรรมอย่างนี้ เมื่อเราพัฒนาขึ้นไปอีก สมาธิตั้งมั่นมีความอิ่มใจปิติใจเกิดจากการสร้างความดีสร้างบุญ สร้างกุศลสร้างทานสร้างศีลนี่แหละ <coughs> น่าสร้างบุญกุศล สร้างภาวนา และพวกเราก็จะเห็นว่าจิตสงบมีปีติเกิดขึ้นมีความสุขใจ เราจะไม่เบื่อหน่ายในการปฏิบัติ เพราะเราเคยได้รับ ความสงบของใจ แม้ว่าไม่มากเราเคยลิ้มรสแล้ว ว่าใจที่ไม่ปรุงแต่งใจที่ไม่วุ่นวายใจที่อยู่กับปัจจุบันนี้ มันมีความสุขดี เราก็พยายามฝึกใจ อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละ เราจะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้ หลวงปู่ดู่วัดสแก่ท่านภาวนาอันเดียวกันนี่แหละพุทธานุสติ ธัมมานุสติสังฆานุสติ อุบายวิธีที่ให้เราจิตสงบเรียกว่าสมถกรรมฐาน ทั้งนั้น อุบายวิธีให้เกิดปัญญาเรียกว่าวิปัสสนา คือเราก็จะมอง รูปกับนามเราหรือสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อพวกเรานั่นตั้งใจอย่างนี้วันหนึ่งทำสมาธิได้เข้าไปสู่ระดับลึกซึ้งของคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ที่เรากล่าวว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิมันจะชัดเจนขึ้น มั่นคงขึ้นทีเดียว แม้ว่าในบางครั้งการที่มา <coughs> นาทำบุญรักษาศีลเราก็อาจจะ ต้องเสียสละหน้าที่การงานเงินทองบ้างความสุขสบายแต่พวกเราก็เต็มใจ เต็มใจที่จะได้ ทรัพย์ อริยทรัพย์ อริยะแปลว่าประเสริฐ ทรัพย์อันประเสริฐ ที่เราจะสั่งสมเก็บเอาไว้ เมื่อเรามีทรัพย์มาแล้วเราเอาไว้ใช้สอยในโลกนี้เอาไปรักษาเรายามป่วยไข้ สงเคราะห์บุตรภริยาสามีลูก ก็ได้เอาไปทำบุญได้บางส่วน แล้วเก็บเอาไว้บ้างทำการกิจการงานทั้งหลาย ถ้าเราไม่ทำซะเลย อย่าลืมว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ที่เราจะมีอะไรกันมากหรือมีอะไรกันน้อยมันอยู่ที่ลมหายใจ เพราะฉะนั้นถ้ามาพิจารณาดีๆเนี่ยเรามีลมหายใจอยู่ เราก็มีความสมบูรณ์แล้วเรารวยแล้ว บางครั้งอาจจะเป็นโรคนี้โรคนั้นบ้างก็เป็นธรรมดาแต่ยังมีลมหายใจ ลมหายใจนี่เป็นอาหารที่เราจะต้อง รับประทานอยู่เสมอ หยุดไม่ได้เลย ข้าวยังขาดแคลนได้บ้าง น้ำก็หลายวันนะกว่าร่างกายจะมีปัญหาเนี่ย แต่ลมหายใจเนี่ยขาดสักห้านาทีก็อยู่ไม่ได้แสดงลมหายใจมีค่าต่อร่างกาย มีราคามาก ถ้าหมดลมหายใจสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ทุกอย่างมันก็หมดไป <coughs> นั่นจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บุตรภริยาสามีกิจการงานใหญ่โตทั้งหลาย มันก็จะไม่มีความหมายแล้วถ้าไม่มีลม อย่างพวกเราก็มาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก พิจารณาให้สงบคิดว่าเราก็โชคดีว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ ในแต่ละปีละปีก็จะครบรอบวันเกิดของเราละ แต่ว่าเป็นวันเกิดที่เป็นธรรมชาติธรรมดาของสังขารร่างกาย แล้วความแก่มันมาได้ไหมความเจ็บความตายล่ะ เราฟังแล้วเราไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย แต่เราอยากต้องการความเกิดอยู่ ถ้าเราต้องการความเกิดอยู่แสดงว่าเราก็ต้องการความแก่เจ็บตายด้วย แต่เมื่อเรามาเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดปัญหากับจิตเราไม่ต้องการ ความแก่ความเจ็บความตายแต่เราต้องการโตขึ้นเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็ต้องการให้อยู่สภาพนั้นเพราะมันสบายเสียเหลือเกิน นะบ้านหลังนี้ถ้ามันไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเราสบายมาก มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเราบังคับไม่ได้นั่นเอง ทันทีคณกาพราหมณ์ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าข้อนี้แหละ เห็นธรรมะเลย ยอมรับนับถือความเป็นจริง สิ่งที่เราจะเกิดปัญญาเข้าไปสู่ในแก่นของต้นไม้แก่นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และใจเราจะมั่นคงในพุทธศาสนาก็คือเราเห็นใน ธรรมะ เห็นความจริง ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่เห็นไหม ได้ยินคนนั้นแก่บ้าง คนนั้นมีความเจ็บบ้างคนนั้นตายบ้างแล้วก็น้อมมาพิจารณาว่าเราก็จะมีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นไปได้ นี่บทสวดมนต์นะ แต่ไม่ใช่สวดสวดสวดก็ธรรมดาต้องนำมาพิจารณาด้วยปัญญา เราจะเป็นอย่างนี้นะสังขารมันจะเสื่อมไปแบบนี้ มันไม่มีใครที่จะพ้นจากนี้ได้ เราก็ต้องมาเตรียมตัวดิเราก็เตรียมตัวละ สร้างสมอบรมบารมีสร้างบุญบารมีเอาไว้ของเราซะก่อน สร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนาเอาไว้ในใจเราซะก่อนให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ถึงจะเป็นอริยทรัพย์ไง ทรัพย์คือทาน ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือการเจริญสติสมาธิปัญญาเนี่ย การได้ยินได้ฟังเป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ทั้งนั้นเลย เราก็จะต้องพยายามสร้างสมอบรมไว้ ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ถ้าเราพิจารณาแล้วยิ่งเห็นความเกิดดับ จิตใจเราปลอดโปร่งโล่งใจสบาย จิตนี้มันแยกจากกายได้ คนละส่วนกันตอนนี้เราเห็นว่า จิตกับกายเป็นอันเดียวกันเลยเป็นเราเป็นของของเราหมด เมื่อทำสมาธิได้สมาธิเราเห็นว่าจิตเราแยกจากกาย เมื่อจิตแยกจากกายได้กายนี้ไม่มีน้ำหนัก ที่มันมีน้ำหนักก็คือแรงดึงดูดของโลกดึงไว้แล้วจิตเรามีอุปทานเกิด ความรู้สึกน้ำหนักขึ้น แต่ถ้าจิตเราเบาล่ะ กายนี้มันก็เบาจะเดินอยู่มันก็ไม่เหมือนมีร่างกายหรอกมันเบา นั่งอยู่มันก็เบานอนอยู่มันก็เบา ยืนมันก็เบานะไม่มีความรู้สึกเลย ถ้าไม่มีความรู้สึกอย่างนี้เรารับรู้อารมณ์เราเราพิจารณาได้ง่ายปัญญาเกิดขึ้นได้ง่าย นี่แหละเราจะได้เห็นธรรมะคำสอนพระเจ้าอย่างชัดเจน ซึ่งร่างกายที่เป็นมนุษย์ จิตของเราที่มีศรัทธา เลื่อมใสปฏิบัติเนี่ยเรามีโอกาสดีมากเลยชาตินี้บางคนบางท่านก็อายุ หกสิบแล้วหรือใกล้แล้วก็อาจจะปลดเกษียณหรือว่า early retire ละมีเวลาดิ พยายามปฏิบัติทั้งภรรยาสามีเข้าวัดพร้อมกัน ปฏิบัติภาวนา สร้างบารมีไปด้วยกันเพื่อถึงมรรคผลนิพพานให้ได้ สิ่งที่มันขวางกั้น ก็คือความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง สงสัยบ้าง จิตเราก็ถูกนิวรณ์ทั้งห้านี้ครอบงำอยู่เรื่อยแหละแต่เราก็เคยชินที่จะอยู่กับเขา มานานแล้วแล้วก็ชอบใจ ถ้าชอบใจมันก็เป็นเหตุที่ไม่ชอบใจเป็นทุกข์เกิดอีกเอ้าคราวนี้เราก็มาตั้งกรรมฐานละ งั้นพวกเราทุกๆท่านส่วนใหญ่ก็มีศรัทธา นั่งกรรมฐานสมาธิสวดมนต์ภาวนาให้จิตสงบ บางคนก็สวดมนต์พุทโธพุทโธจนหลับไปก็สบายเบิกบาน นะหลับไปได้ อย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้ตั้งใจฝึกกรรมฐานภาวนา สติ มีมากเท่าไหร่เข้าใกล้พระพุทธเจ้าเท่านั้นเมื่อเราอยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเอ้าภาวนาพุทโธ ครูบาอาจารย์ก็สอนเนี่ยพุทโธนี่แหละ ธัมโมสังโฆคิดมากกับพุทโธเร็วๆพุทโธมากๆกำราบจิตใจที่มันวุ่นวายไม่สงบให้สงบให้ได้ วันหนึ่งจะเราจะต้องทำได้ขึ้นมาไม่เกินวิสัยความเพียรความพยายามปัญญาเกิด เห็นธรรมแล้วอัศจรรย์มาก การเห็นธรรมอัศจรรย์มากทีเดียวทรัพย์สินในโลกนี้ มาเป็นของเราคนเดียวเราต้องการไหมเราไม่ต้องการละเพราะอะไรนะ มันต้องตาย เราต้องการเอาเป็นของเราได้ไงมันต้องตาย เรามีอยู่แล้วก็พยายามทำบุญทำทานตามกำลัง ของเราสิ่งที่สำคัญก็คือธรรมะเราต้องแสวงหาธรรมะให้ใจของเรานี้มีความเข้มแข็งมีกำลัง มีศรัทธาเป็นพลังพละพลังทีเดียว ผู้มีกำลัง อติพโลผู้มีกำลังมากมายมหาศาลด้วย ศรัทธาความเชื่อ ความเพียร การเจริญสติทำสมาธิได้มั่งปัญญา ในอติพละทั้งห้าศรัทธาห้าอินทรีย์ห้านี่แหละเป็นกำลังที่สำคัญที่จะทำใจเรานั้นให้รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาได้ เห็นความจริงที่มีอยู่นี่แหละนะเราไม่ต้องสงสัยให้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้วให้ปฏิบัติบูชาท่านวันหนึ่งพวกเราจะได้พบกับธรรมเจริญพร